ทำไมซื้อประกันสุขภาพแล้วบางโรคถึงยังเคลมไม่ได้ทันที เห็นเขียนว่ามี waiting period waiting period นี่คืออะไรคะพี่เก๋ แล้วทรายจะต้อง wait ไปนานแค่ไหนคะ
ค่ะ waiting period คือระยะเวลารอคอย หรือระยะเวลาที่ประกันไม่คุ้มครองนะคะ พูดง่ายๆก็คือระยะเวลาที่ประกันสุขภาพยังไม่คุ้มครองความเจ็บป่วยใดๆเลยหลังจากที่กรมธรรม์มีผลบังคับค่ะ
แล้วมันนานแค่ไหนคะพี่เก๋
ประกันสุขภาพส่วนใหญ่จะมีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง สามสิบ วันและ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค่ะ สามสิบ วันแรกจะไม่คุ้มครองความเจ็บป่วยใดๆที่เกิดขึ้นก่อนทำประกัน เช่น โรคไข้หวัด โรคท้องเสีย โรคกระเพาะอาหารอักเสบเป็นต้นค่ะ และใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแรกประกันสุขภาพจะไม่คุ้มครองเฉพาะกลุ่มโรค เช่น ไส้เลื่อนทุกชนิด ต้อเนื้อ ต้อกระจก การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์และเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ นอกเหนือจากนี้อาจมีโรคอื่นๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับแผนประกันที่ลูกค้าซื้อไว้ด้วยค่ะ
แล้วอุบัติเหตุล่ะคะพี่เก๋ มีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองหรือเปล่า
อุบัติเหตุไม่มีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองค่ะ สามารถยื่นเคลมได้เลยหลังจากที่กรมธรรม์มีผลบังคับค่ะ
โอเคค่ะพี่เก๋ งั้นทรายขอสรุปเลยนะคะว่า อุบัติเหตุเนี่ยไม่มีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง สามารถเคลมได้ทันที ส่วนโรคทั่วไปเนี่ยมีระยะเวลาไม่คุ้มครอง สามสิบ วัน และจะมีโรคเฉพาะกลุ่มนะคะ ที่มีระยะเวลาไม่คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะเป็นโรคอะไรบ้างนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสัญญาเพิ่มเติมที่ลูกค้าถือค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะน้องทราย